วิธีทำให้นมมาหลังคลอดในสูตรซุปเปอร์มัมนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยทันทีที่คลอดเสร็จพยาบาลเขาจะมากำชับเลยค่ะ ว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็สอนนวดเต้าด้วยเพื่อว่าให้มันกระตุ้นน้ำนมนะคะ ถ้าอยู่กับลูกเขาก็จะเอาลูกมาให้เข้าเต้าบ่อยๆนะคะ แล้วในที่สุดน้ำนมก็จะมา แต่ว่าอย่างที่บอกของออยเนี่ย ลูกมีภาวะหายใจเร็วต้องเข้าตู้อบตั้งแต่เกิดเลยนะคะ สองวัน แล้วก็ให้นมทางสายอาหารไปอีกสี่วัน แม่ลูกก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ออยก็เลยเอาลูกมาเข้าเต้าไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นหน้าที่ซุปเปอร์มัมก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองน้ำนมมา พอลูกถอดสายอาหารออก เราก็จะได้ให้ลูกดูดเต้าแบบมีน้ำนมให้ดูดได้เลยนะคะ สำหรับออยเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยพอทำได้นะคะ แต่จะให้มานั่งนวดเต้านี่แบบเมื่อยมาก <laughs> วิธีของออยก็คือใช้เครื่องปั๊มนมเลยค่ะนะ ใช้เครื่องปั๊มนมที่มีโหมดกระตุ้นนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เครื่องปั๊มนมที่มันมีแรงดูดลมดูดแรงๆเนี่ยหัวนมเราจะแตก อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ โหมดกระตุ้นก็คือโหมดที่มันจะดูดสั้นๆเบาๆอ่ะ จุ๊บ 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 แบบเนี้ย เออ เราจะรู้สึกแบบเสียวๆ แป๊บๆที่หัวนมนึกออกปะ เออ หลังจากนั้นมันก็จะปวดเต้านึบๆ เหมือนน้ำนมมันจะวิ่งปรูดออกมารวมกองรวมกันในเต้าเลยนะคะ แต่มันจะไม่เจ็บหัวนมอะค่ะ ปั๊มกระตุ้นเนี่ย เราจะปั๊มอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณเนี้ย แล้วก็ปั๊มบ่อยๆ ทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ หนึ่งถึงสอง วันแรกเหนื่อยมาก เหนื่อยตรงที่ เฮ้ย เราปั๊มอะไรวะ มันไม่มีอะไรออกมาเลยนะคะ มันยังไม่มีน้ำนมออกหรอก หนึ่งถึงสอง วันแรกอะ เพื่อนๆญาติๆที่มาเยี่ยมนะ ก็พากันขำอะค่ะ แกปั๊มอะไรของแกเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรออกมาเลย เราก็จะรู้สึกเฟลหน่อยๆนะ เออ ใครไม่เคยมีลูกไม่รู้หรอกค่ะว่า เฮ้ย บางคนน่ะ กว่าจะได้นมเป็นตู้ๆนะ แรกๆมันก็ต้องกระตุ้นกันก่อนทั้งนั้นแหละ นึกออกไหม เออ แล้วมันก็จะค่อยเยอะขึ้น ถ้าเราปั๊มสม่ำเสมอนะ เออ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ กับคำพูดของคนอื่น เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆของเราแบบนั้นแหละ อืม นอกจากนี้ก็ยังมีสูตรก็คือดื่มน้ำขิงนะคะ แล้วก็อาหารที่เขาว่ากันว่ามันช่วยเรียกน้ำนมอะเนาะ อย่างไก่ผัดขิง แกงเลียง แกงหัวปลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ออยก็ไม่ได้กินบ่อยนะ พี่สาวทำมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล พอกลับมาบ้านก็กินแต่อาหารแบบอาหารจีนที่อาม่าทำนะคะ พวกกับข้าว พวกอะไร ออยคิดว่ามันก็คงไม่เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าที่เห็นผลชัดเจนที่สุดคือน้ำขิงแล้วล่ะค่ะเออ ที่โรงพยาบาลเขาจะมีขิงสดนะคะ ฝานมาเป็นชิ้นๆให้ แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ต้มดื่มทุกวันเลยนะคะ ออยต้มเองเลย แล้วต้มแบบไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ดื่มร้อนๆหลังอาหารทุกมื้อ พอดื่มแล้วมันจะรู้สึกแบบ เผ็ดๆร้อนๆในตัว เออ แล้วมันก็จะเหมือนแบบ รู้สึกว่ามันมีอะไรวิ่งมากองรวมกันอยู่ตรงเต้านมนะ เรารู้สึกเต้าตึงๆ เหมือนนมจะแตกอะค่ะ ยิ่งถ้าได้ดื่มน้ำขิงร้อนๆนะ ไม่อุ่นค่ะ ร้อนเลยนะ เออ ดื่มตอนปั๊มนมเนี่ย ออยรู้สึกว่าน้ำนมมันจะไหลออกมาดีมากกว่านะคะ ออยไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมสำเร็จรูปอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบรสชาติหวานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย น้ำขิงที่เราต้มกินเองอ่ะ มันก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ เออ นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนมนะคะ นมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ออยทานตอนตั้งครรภ์เนี่ย มันยังเหลืออยู่ ก็ชง ดื่มต่อวันละแก้วด้วยนะคะ สรุปสรุปสูตร ของซุปเปอร์มัมในการกระตุ้นให้น้ำนมมาหลังคลอดนะคะ ก็คือหนึ่งกระตุ้นด้วยเครื่องปั๊มนม แต่ต้องเป็นโหมดกระตุ้นน้ำนมนะคะ หรือใครไม่ถนัดปั๊ม แล้วก็เอาลูกเข้าเต้าทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ค่ะ สองก็คือดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ เขาบอกว่าประมาณ สองถึงสาม ลิตร ออยเอา หนึ่งถึงสอง แก้วทุกๆชั่วโมงเลยค่ะ ตอนกลางวันนะ ตอนคืนไม่ตื่นมากินนะคะ เออ นะ ก็ดื่มน้ำเปล่า อุณหภูมิห้อง ไม่ต้องน้ำเย็น ไม่ต้องน้ำอุ่น เออ เอา หนึ่งถึงสอง แก้วให้ได้ทุกๆสอง ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ สามก็คือดื่มน้ำขิงต้มร้อนๆนี่แหละค่ะ หลังอาหารทุกมื้อหรือว่าตอนปั๊มนม และสี่ก็คือดื่มนม จะเป็นนมอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เป็นนม เป็นนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ หรือว่านมวัว นมเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นน้ำ เออ พวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย เออ กินได้หมดนะคะ